เบเลซ่า Rejuvenating Cream ผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวหน้า ปิดสวิตช์ผิว เพื่อฟื้นฟูผิวที่มีความเหนื่อยล้า ความหมองคล้ำไม่สดใส และมีริ้วรอยต่างๆ ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยี เอ ดี ที ร่วมกับเทคโนโลยี Repo Age ที่เปรียบเสมือนการปิดสวิตช์ผิว ชะลอความเสื่อมของผิวตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอยก่อนวัย คุณประโยชน์ของ Beleza Rejuvenating Cream หนึ่ง รีโปรแกรมการทำงานของผิวหนังชั้นลึก ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย สอง บำรุงผิวหน้าให้มีความชุ่มชื้นขั้นสุด และคงความอ่อนเยาว์ วิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ Beleza Rejuvenating Cream ทาให้ทั่วบริเวณใบหน้าและลำคอ โดยใช้ต่อจาก วี ซี Booster Serum ใช้ทาเป็นประจำทุกวัน เช้าและเย็นหลังจากทำความสะอาดใบหน้า ขั้นตอนการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าด้วยเบเลซ่าเซต ขั้นตอนที่ หนึ่ง ใช้เบเลซ่าเซรั่ม ซึ่งเป็นการเตรียมผิวหน้า โดยเน้นบริเวณรอบดวงตา ทำให้รอบดวงตากระชับมากขึ้น ขั้นตอนที่ สอง ใช้ วี ซี Booster Serum ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเร่งผลลัพธ์ความขาวกระจ่างใส ทำให้ผิวเรียบเนียนและอิ่มฟูมากขึ้น ขั้นตอนที่ สาม Beleza Rejuvenating Cream ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้น และช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย และขั้นตอนสุดท้าย Beleza Hydrating Mist ที่ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ จากแสงสีฟ้า และจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป เพียงเท่านี้การดูแลสุขภาพผิวที่ดีก็จะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปด้วยเบเลซ่าเซตค่ะ